ถึงแล้วนะครับ ที่เราจะไปนั่งกินข้าวกัน กินน้ำเย็นๆนะครับ ไปเดิน มันเป็นที่พักด้วยนะครับ ที่พักตรงนี้เนี่ย ถ้าหากไม่จองนี่ ไม่มีสิทธิ์ได้พักนะครับ เต็มตลอดเลย แล้วก็มีการจัดประชุมสัมมนานะครับ เพราะว่าวิวมันสวยมาก เนาะแต่ก่อนนี่เป็นบ้านหลังหนึ่งที่อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เขารื้อออกแล้ว เนาะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะครับ ไปกินข้าวกินน้ำเย็นๆ นี่ไป นี่คือสำบายดี สบายดียามเช้านะครับผม
แต้มแก่งพิสมัย
ผาแต้มแก่งพิสมัยนะครับ นี่คืออีกที่หนึ่งนะครับ ที่เรามาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผม แล้วก็ผู้คนหลังจากไป เที่ยวมาแล้วก็จะเข้าไปกิน น้ำกินข้าวที่นี่ไป เดินเข้าไปข้างใน เนาะ ครับ บรรยากาศสวยงามครับผม เนาะเป็นอีกที่ที่หนึ่งที่นักท่องเที่ยวได้เข้ามา เราเข้ามาแล้วนะครับผม ถึงเวลาเที่ยงพอดี นี่ สำบายดี มาอีกแล้วครับ ช่องครูใหญ่ยาวครับ มากินข้าวที่นี่เนาะ น้ำเย็นๆครับผมอ่ะไป มุมไหนมุมโน้นดีกว่าเรา โน่นโน่นโน่น ไป อ๋อ ไม่เราจะได้ถ่ายวิวด้วย ไป นั่งกินข้าวเอานี้แหละ ครับผม โน่นคือแม่น้ำโขงนะครับ ตรงนี้มันไม่ใช่แม่น้ำโขงแล้วครับ มันเป็นขี้ดินโขงแล้วครับผม หินโขงครับ หินโขง
จะออเดอร์ไม่ละ
นี่ก็เป็น เนาะ อีกที่ที่หนึ่งซึ่งสวยงามเขาเรียกว่าความทรงจำแก่งพิสมัยครับ เรามาบ่อย ถ้าเป็นพนักงานเก่าจะจำเราได้ครับ นี่สั่งอะไร ไม่เอาเป็นจานเป็นจานด่วน จานด่วนด่วน2 นาทีเสร็จนะ
ผัดชาผัดปลา อะไรลูกอันนี้
ครับเราต้องดูเมนูอาหารก่อนนะครับ
ไม่จะเอาแบบใส่จานเลยได้ไหมคิดยังไง ฮะ
มีแต่เป็นกับ
บอกใช่ใช่ไปกลับแต่เดี๋ยวให้ใส่จานมาให้หนึ่งคิดเสร็จคิดยังไง
ก็คิดราคานี้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะไม่มีแบบผัดชา
ทำไมไม่เอาราดมาเลยอ่ะ
เอาจะเอาแบบไหนแบบไหน
ราดใส่จานมาเลย ราดหน้ามาเลย
รู้จะเอาแบบไหน
เอามาเทใส่หน้าเลยเนาะลูกเนาะ
ไม่จะเอาแบบไหนมันบอกว่า
คุณอยากกินอะไรสั่งเลย
จานเดียวมีอะไรบ้างเอามาเนี่ยใหม่
ตอนนี้กำลังเลือกเมนูอยู่นะครับผม นี้เราก็ได้มานั่งนะครับกินน้ำเย็นๆเนาะ
ถ้าเอาไปไม่ได้เขาก็ให้ นี่มาติเก็ตเดี๋ยว ตรวจมาดูเลย
จากที่เราเดินมาเหนื่อยๆแล้วนะครับ ก็มากินน้ำเย็นๆนะครับชาเขียวนะครับของคุณบุตริน นี่อ้าว
ซีใช้คนเห็นเลย นี่ชื่นใจ อร่อยมาก
บางวันก็สบายบางวันก็ไม่สบาย ตอนนี้สบาย
ขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะจ้า
รออาหารครับตอนนี้เรานั่งรออาหารเราจะกินอาหารเสร็จแล้วก็จะ พักผ่อนอยู่ที่นี่ก่อน นะเพราะว่าช่วงบ่าย 3 โมง เราจะไปผาชนะใดต่อ จะเดินทางต่อ
เปิด 4 โมง ตอนนี้ผาชนะใดก็เปิดถึงบ่ายโมงมันมี3ช่วง เช้า
เราคงไม่ไปไม่รีบเพราะว่าไปผาชนะใดแล้วมันจะไม่มี
ก็คง
ไม่ได้สั่งอาหารไม่มีอะไร เราไปนอนเล่นเฉยๆไปตอนค่ำเลย
ทำมากอ๋อ
3 โมง
4 โมง
ไปซื้ออาหาร
หาซื้ออาหารแล้วไปหาของ
เตรียม
อนุญาตมัดผมก่อน ผมกระเซิงกระเซิง ให้ลูก
ชีวิตของตายายครับชีวิตหลังเกษียณ เนาะ ก็ใช้ชีวิตแล้วก็ไปเจอนักท่องเที่ยวนะครับผม สายเดียวกัน ก็คือใช้ชีวิตแบบคุ้มค่าเลย อายุ75 ปีกับ61นะครับผมอันนี้65กับ63เนาะ ก็มาใช้ชีวิต ที่เหลือใช้ชีวิตที่เหลือ ใช้ให้คุ้มใช้ให้คุ้ม เนาะเพราะว่า ถ้าหากเราไม่ใช้ตอนนี้ ถ้าแก่กว่านี้เราจะไปไหนไม่ได้ ก็ไปฟังเรื่องราวของ สองผู้เฒ่านะครับผมซึ่งไปเที่ยวภาคใต้ที่เราอยากจะไปเบตงก็ สถานที่ท่องเที่ยวแกแนะนำให้ไปตรงนู้นตรงนี้สวยงามอาหารตรงนี้สวยอร่อยนะ คาดว่าถ้าหากเรานะครับมีเงินแล้วเราจะเดินทาง ไปเที่ยวตามฝันของเรา นะครับที่ภาคใต้เบตงถ้าหากเราไปภาคใต้แล้ว
ได้
ไม่ต้องพูดเลยครับประเทศไทยเราพูดได้เต็มปากว่าเราไปทุกจังหวัดแล้วเนาะ แต่ตอนนี้เราเที่ยวอยู่นี่ก่อนรอ อะไรรอเงินครับผม <laughs> โอเคอีกสักหน่อยเราจะกินข้าวครับผม
ที่เราล่ะ ที่เจ้าอยู่นะ แล้วอยากจะไปนั่งกินเพื่อจะได้30 บาท แล้วก็จะนี่แหละคนงานก็ต้องโอเคเนี่ยก็ต้องสอน ดีอ่ะ มันบอกที่จริงเขาต้องไปดื่มเลย น้ำนะถ้าเขาไม่ทำให้ไม่ได้นะให้พ่อไปรอหน่อยนะ
อืม
เขาบอกให้เพื่อนนะสวทำให้หน่อย น่ารัก เขาดูแลเราน่ารักดีอ่ะสวไม่ไหวก็เลยบอกโอเคดูแลให้ กี่นาทีละ แดง
อ้าวมันถ่ายอีกแล้วบอก
เอ้ามันถ่ายอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ มันถ่ายเองนะครับ
อร่อยมาก
พักผ่อนนะครับนี่คือวันพักผ่อนของเราเดินทางไปเรื่อยๆนะครับผม
เออ รอรอ รออาหารอร่อยอร่อย ข้างล่าง เที่ยว
ที่มองเห็นนั่นก็คือแม่น้ำโขงนะครับตอนนี้มันไม่มีน้ำนะครับ เดือนเมษารู้สึกว่าจะเดินข้ามได้เลยนะ
ชื่ออะไรเดิมไป
แก่งพิสมัย
หมู่บ้าน
ผาอเล็กซานเดอร์
ไม่ใช่
บ้านตะมุย
ไม่ใช่ นั่นฝั่งลาว
ได้
ไม่ใช่อันนั้นฝั่งลาวอันนี้ฝั่งตะมุยอยู่นี่
เพราะน้ำมันไม่แรงแล้วนะ
อืมจ้า
ครับ
เดินได้แถวนี้เมษานี่แห้งเลย
เพราะว่าตอนนี้ตรงกลางมันยังลึก
ครับผม มันจะแคบแต่มันลึกนะครับ แคบลึก
ถ้านาแรกมันจะแห้ง
นี่อาหารมาแล้วครับอาหารมาแล้ว
กินหรือยัง
ผัดพริกไทยอ่อนนะครับปลาบึกครับผม
อ๋อ จ้ากินข้าวด้วยกันเนาะจ้า
มาแล้วมาแล้วอาหารมาแล้วครับผม
อาหารอร่อยมาแล้ว
มันเป็นปลาบึกนะครับเป็นปลาบึก
ไปกินแต่ปลาบึก
เรามาแถวแม่น้ำโขงเราต้องกินปลาบึกนะครับ
อือ
เดี๋ยวลองดูครับ นิ่ม
ยังอร่อยเลยปลาบึกดูสดๆเนี่ย
เลยนะครับ มันไม่ใช่ปลาน้ำโขงแล้วครับทุกวันนี้มันปลาเลี้ยงแล้วครับ
ธรรมดาไม่มีแล้ว
ไม่มีหรอกที่จะจับมา
อยู่หอคอย
ปลาไอ้ปลาคังปลาอะไรไม่มีก่อน
เลี่ยง
มีแต่เลี้ยงนั่นหรอ
ปลาเลี้ยง
มันไม่มีแล้วปลาน่ะ
แล้วก็ถึงหน้าแรกมันแห้งอะเนาะ
จ้า โอเคครับ อืมอร่อย
ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวผมเอาใส่ที่นี่นะขอบคุณครับมาเลย
ขอบคุณครับลูก
ไม่ต้องเทใช่ไหม
จ้าจะไม่เป็นไร
ครับเดี๋ยวผมจะเทใส่นี่
ขอบคุณครับ
กินเที่ยวนะครับไปเรื่อยๆชีวิตของตายาย เมื่อกี้ก็เหนื่อยสุดๆเมื่อวานนี้ก็หิวสุดๆ วันนี้ก็มากินอาหารอร่อยๆชดเชยหน่อยครับผม ข้าวก็ทอดไข่อย่างเดียว
อืม อย่างนี้
พร้อมกับวิวสวยๆครับดูดิ มีโอกาสก็มาเที่ยวนะครับเขาเรียกว่าความทรงจำ
แก่งพิสมัย
แห่งยุคสมัยครับ
มาโซนนี้จะได้เที่ยวเยอะ
ไม่ไกลจากผาแต้มครับไม่ไกล
ก่อนถึงผาแต้มเราก็แวะทานก่อน แล้วก็ขึ้นไปผาแต้มอีก4 กิโล อือหือดูเขาทำน่ารัก อืม ชีวิตหลักล้าน อืมดีมาก อืม เผ็ดจัง
พริกไทยอ่อนๆครับ
อือหือ แซ่บๆ มาสิ ชาอร่อย อือหือ
นี่ผัดฉ่านะ
อืม
ปลาบึกครับปลาบึก
อือหือ เผ็ดร้อนนะจ๊ะ
เข้าปาก
มาไหมล่ะเอาเปิ้ล
ไม่หมด ฮะ
ไหม
มาแบบนี้ ปลาบึกครับปลาบึก
อร่อยมาก อืม เดือดออกมาละ น้องไม่แล้วอีกเนี่ย
อ๋อ
อ้าว จ้าเลย FC อร่อยมาก
โอเคครับ FC มานั่งกินข้าวกัน เนาะของตายาย เราก็จะพักผ่อนอยู่ที่นี่ แล้วเราก็จะเดินทางต่อครับผม
ประมาณ3 โมงเดินทางต่อ
ข้าวเสร็จแล้วก็ จะเอาเสื่อไปปูนอนเล่น ก็จะไปต่อ ครับโอเคอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ อย่าลืมคลิปที่ผมถ่ายลงไปวันนี้ทุ่มเทเต็มที่นะครับ FC
ไม่กี่ตัว
เข้าไปดูให้หมดนะครับดูให้หมด
ฝากด้วยนะคะ
ดูให้หมดนะครับฝากด้วยครับผม ด้วยใจรักแล้วก็อยากจะมีภาพที่สวยไปให้ FC ได้ดู ครับเหนื่อยแบบสุดๆนะครับเหนื่อยแบบสุดๆเลย
ครั้งแรกที่เดิน
โอเคครับ